ตำรวจสืบสวน ภูธรเมืองพังงานะคะได้ตามรวบคนร้ายงัดร้านค้าขโมยของในตลาดสดเมืองพังงาค่ะ จากเหตุการณ์นะคะเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 มีผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองพังงาเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพังงาแจ้งความร้องทุกข์ว่ามีคนร้ายงัดประตูร้านค้าเข้าไปขโมยทรัพย์สินหายไปหลายรายการโดยมีกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนทางเจ้าหน้าที่ได้มีการรวบรวมหลักฐานขอหมายจับคนร้ายชื่อนายสุภวิทย์อายุ 28 ปีจากศาลจังหวัดพังงาในฐานความผิดลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ล่าสุดภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวีรพงษ์รักขิโตผู้กำกับการสภ.เมืองพังงาพันตำรวจโทอุทัยเพชรอาวุธรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพังงาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนครับได้ร่วมกันนำหมายจับเข้าจับกลุ่มนายสุภวิทย์อายุ 28 ปีที่บ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองพังงาเพื่อนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพังงาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ